เอ้ยโย สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยสำหรับวันนี้มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า B10 Alternate Universe ก็เอาง่ายๆคือเกมนี้มันเป็นเกม Ben 10 แต่เป็นเวอร์ชั่นที่ Alternate Universe อะเอาง่ายๆ มันก็คือจักรวาลคู่ขนานประมาณแบบว่า เป็น เกมได้ ref จาก Ben 10 แต่ตัวละครในเกมนี้จะไม่ได้เหมือน Ben 10 แบบขนาดนั้นนะทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะมาลองเล่นกันเลยทุกคน ผมได้ลองเล่นมาแล้วนิดหนึ่งนะทุกคน ได้ Omnitrix มาแล้วเห็นปะ เป็นอะไรที่ดีมาก ก็ผมไม่ได้อัดคลิปบ่อยๆนะทุกคน ซึ่งจริงๆมีคลิปดองอยู่ ซึ่งกูกะจะไปแก้ไฟล์เยอะไอ้เชี่ยกู ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่า เมื่อทุกคนเข้าเกมมานะทุกคน ทุกคนก็จะเจอ NPC ตัวนี้ ที่กำลังโดนลุมประชาทัณฑ์อยู่ตรงนี้ โอ้ my god ก็นี่ก็จะเป็นวิธีการเล่นนะทุกคน แต่ไม่ต้องไปอ่านแม่ง เพราะว่าผมจะมาสอนทุกคนเอง <laughs> ก็ให้ทุกคนไปคุยกับ NPC ตัวนี้นะทุกคน ป้าม เอาเป็นว่าอันนี้คือผมเล่นไปแล้วนะทุกคน อันนี้คือผมแบบทำ quest นี้ไปละ ตัวละครตัวนี้เขาจะบอกว่าเขาไปเจออุปกรณ์ประหลาดอันนี้มา จากที่ไหนสักแห่งหนึ่ง แล้ว เขาจะให้เราแต่เราต้องไปทำภารกิจบางอย่างให้เขา นั่นก็คือไป สู้กับ bandit ทั้งหมด 3 ตัวนั่นเอง แต่วันนี้ iSaw Studio ก็จะเป็นคนที่ ไปสู้กับ bandit ตัวนั้นเอง What the fuck คือผมยังไม่ได้ลอง Omnitrix เลยทุกคนแบบยังไม่ได้ลองสักอันเลยแบบ จัด ของทำคลิปก่อนแล้วค่อยมาเล่นดีกว่า นี่ก็จะเป็น bandit นะทุกคน หยุดเถอะพี่ โอ้ ก็ให้ทุกคนสู้กับมันทุกคน เพียวๆเราอะแข็งแกร่งกว่ามันอยู่แล้วเว้ยทุกคน ก็แค่ ต่อยข้างหลังแบบนี้ ไอสัตว์แม่งบล็อกกูด้วย แบบนี้กูต้องใช้ Omnitrix แล้วเปล่า นี่นะคนเห็นชื่อแบบนี้ทุกคนไม่ต้องตกใจทุกคน มันเป็นแค่เกมที่ได้ ref มันจาก Ben 10 ไม่ใช่ Ben 10 100% ก็ ไม่รู้ตัวอะไรเหมือนกัน ลองแปลงดูดีกว่า โอ้ย ฟลอสซีโร่อ่ะ เออ เมื่อกี้เห็นอยู่ กด E Freeze Slam มันจะต้องโดนก่อนหรือเปล่าไม่รู้อะกด Q อะ ชาร์จอุ้ยโยน เว้ยแล้วมันบินได้ด้วยนั่นน่ะดูเลย อ่ะ มันบินเนี่ยแบบมันบินนิดเดียวไม่เป็นไรหรอก Fist Slam โอ้ยโอ้ย เชียดีต่อยกูไอ้สัสแล้วกูต่อยไม่โดนด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยแต่เลือดลดนิดเดียวเอง โอ้ my god this game is <laughs> กด F เป็นการบล็อก กด R ทำไม่ได้ อุ้ยสร้างลม ลมเย็น วู้ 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 skill ที่ชิบหายเลย กด Y ไม่มีกด U เฮ้ย ไม่นะ นาฬิกาจะหมดแล้ว มี skill อะไรอีก กดเปิดใหม่ได้ยังโอ้โห โอ้โห ไม่เป็นไรนะทุกคนถ้าเราจัดการกับพวกนี้ไปก่อนนะทุกคน เอาเป็นว่าถ้าเราจัดการกับพวกนี้ครบ3ตัวนะทุกคนแล้วก็แค่กลับไปหา NPC ตัวนั้น ก็ถ้าเราคุยกับ เจ้านี่เสร็จแล้ว เขาก็จะให้ Omnitrix เรามาทุกคน ซึ่งเราแค่กดใช้แล้วเราก็จะได้เจ้านี่มา และนี่ก็จะเป็นวิธีการเล่นคร่าวๆวันนี้ผมจะมาลองดูว่า แต่ละตัวมี skill อะไรบ้างนะทุกคน เหมือนจะมีแค่2ตัวนะตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันมีอย่างอื่นหรือเปล่า เฮ้ยมันมี mastery ด้วยเหรอ แสดงว่าอาจจะมีปลดล็อกเอเลี่ยนป่าวะ ขอเข้าไปดูในอุ้ยมีเฮ้ยมีมิสเตอร์บีทมีมิสเตอร์บีทมีใครเนี่ย player อีซานีแว139อุ้ยเชี่ยตกใจสัตว์ เกม Ben 10 หรือเกมผีเว้ยเหี้ย อุ้ยเชียวายมัดเวอร์ชันนี้แบบเท่จัดเลยอะ มี skill อะไรบ้างวะ นี่อะไรเนี่ย มีคอนกดได้ไหมไม่ได้ บาลาด เอ้ยอันนี้ NPC เหรอ ใช่ป่ะเมื่อกี้มันเหมือนเห็นนี่ อ๋อแค่กำลังสร้าง shop โอเค เดี๋ยวจะไม่กวนเขาแล้วกัน เดี๋ยวสู้กับ NPC แล้วมี skill อะไรบ้าง กด Q หุย มัดมิวมัด minion เชี่ย นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยปล่อย ไอเชี่ยแบบ โอ้พลังในเวอร์ชันนี้ไอเชี่ยมึงต่อยกันไม่โดน เป็นไรอ่ะเอ้า ไม่เป็นไรเกมก็เพิ่งเปิด เกมนี้เพิ่งเปิดเกมนี้เพิ่งเปิดไม่นาน ฉันจะยืนอยู่นิ่งๆ ฉันจะยืนบล็อก อุ้ยแต่มันต่อยแรงอยู่นะ เออดีว่ะ อุ้ยเสกเพิ่มได้ด้วย เหี้ยเหี้ย เฮ้ยมีฝากกรงเล็บ อุ้ยท่านี้คูลดาวเร็ว ว่าเราโดนมินเนี่ยนแล้วด้วย แต่ไม่เป็นไรเราคือล่างแล้ว เออหายเลย my friend my friend มึง my friend ไอ้สัตว์ my friend เหรอ my friend my friend my friend มึงไม่รู้ซะแล้วว่ากูอะโปรแพนไวซอมบี้กูมือไวไอ้น้องเอ้ย กดบล็อก นี่ <laughs> เน็ตกาก นี่ไง Q point +1เลย อันนี้อะไรอะ What are you doing โอ้ที่นี่ร้อนมากเลยอะ มันหนาวนะ กูควรตอบว่าอะไร Yeah อยากได้ บอกว่า น้ำฟักทองสักแก้วไหม35 บาทเอง ไม่ กูไม่อยากเสียตังค์ตอนนี้สัตว์เพิ่งเริ่มเกมใหม่เหี้ย ตอนนี้เรามีแค่2ตัวเองเหรอ มาเรายังดูฟลอสไม่เสร็จเลยฮะ New Alien เอาสติงไฟวันดี New Alien เลยกด Q ทำอะไรได้ ไม่มีเหรอกด E อ่ะกด A กด Z กด Z บิน กด Q กด E R F X เชี่ยบินได้ เฮ้ยกด Ctrl O กดโอเคกด Space Bar ลอยขึ้นกด Ctrl ลง อ่ะฮะแล้วในรูนี่มีอะไร อ๋อมันเป็นชื่อตัวละครนี่ว่ะ ชื่อแอดมินเหรอ มันว่า มันมี skill อื่นของตัว อ้าวกดตัว C ก็คืนล่างเออ ต้องบินไปที่ไกลๆก่อน แต่อย่างน้อยเกมนี้ก็หมดเวลาช้านะหมดเวลาช้าอยู่เวลาแบบเวลาสัญลักษณ์สีแดงขึ้น ทั้งไลฟ์โกหัง What the hell เฮ้ยฉันคือทั้งไลฟ์โกหังโอเค เมื่อกี้มันมีให้ตอบว่าไม่ได้ถามด้วยเฮีย ใช่ไหมฟรอส <laughs> เว้ยเชี่ยแม่งตีกูแม่งตีกู โอ้ย what the fuck มันกลางอาณาเขตใส่กูเหรอ แล้วกูเผลอไปกดด้วย ชิบหายเลยทุกคนว้า โอ้ยกูเป็นกลางอาณาเขตใส่กูอีกแล้วไอ้เหี้ย พรมแดนไร้เขตไอ้สัตว์เอ้ย ขอ EXP ด้วยขอ EXP ด้วยขอ EXP ด้วย ขอ EXP ด้วย กูรู้นาฬิกากูมาแล้วแต่แบบ กูบินหนีดีกว่า โอ้ยกูบินไม่ได้กูติด กูต้อง reset ตัวละครอ้าวทำไมยืนนิ่งแล้วทำไมยังไม่ตายอ่ะ กูยืนเป็นอนันต์เลยเหรอ ช่วงเวลานับอนันต์ต่อจากนี้ ข้า ไม่มีวันตาย เฮ้ยเดี๋ยวหน้าจอกลับมาปกติแล้ว แต่ข้าก็ยังไม่มีวันตายและก็เดินไม่ได้นี่กูเลือกสติงไฟหรือเอเลนเอ็กไอสัตว์ โอ้ย โอ้มา bro มา bro บินบินโอ้ ปีก พุ่งทะยาน ปีก มีส่วนอื่นของ map อีกไหมแบบที่แบบโอ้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 สติงไฟหมุน นี่อะไรอ่ะ เก้าอี้ มานั่ง ในน้ำมีอะไรน่าสนใจไหมอุ้ยเชี่ยขาโยเยน่ากลัวชิบหายเลยสัส โอ้ยดีแล้วที่เราบินได้เมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้บินไม่ได้จะตายไปแล้วไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ยหมุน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  หมุนร้าย ไม่ว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรแต่เอาไว้เจอคลิปหน้าดีกว่าทุกคน คลิปนี้น่าจะหมดคอนเทนต์แล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย